สวัสดีค่ะ อาจารย์สิริพรจำเนียรสวัสดิ์นะคะ อาจารย์ประจำคณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา อาจารย์อยู่สาขาชีวเวชศาสตร์ วันนี้อาจารย์จะพาทุกคนไปรู้จักกับโรคสมองเสื่อมนะคะ หรือภาวะสมองชรา ในปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว โดยข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุ เผยแพร่ว่าเรามีประชากรผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี มากถึง สิบเอ็ด ล้านคนนะคะ หรือคิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า ของประชากรทั้งประเทศนะคะ โดยปัญหาที่น่าห่วงของผู้สูงอายุก็คือการมีภาวะสมองเสื่อมนะคะ มีข้อมูลรายงานว่าในจำนวนผู้สูงอายุเหล่านี้ มีผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองเสื่อมมากถึง แปดแสน คนนะคะ โรคสมองเสื่อมนะคะ เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะคะ ได้แก่การเป็นโรคในกลุ่มโรคหลอดเลือดสมอง ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองแตก หลอดเลือดสมองตีบ หรือว่าหลอดเลือดสมองอุดตันนะคะ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าการเป็นโรคสมองเสื่อมเกิดขึ้นหลังจากหรือเกิดขึ้นร่วมกับการที่ผู้สูงอายุมีภาวะซึมเศร้า นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญนะคะ ก็คือการขาดการใช้งานของสมองส่วนนั้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เซลล์ประสาทบริเวณนั้นเสื่อมตาย ถือเป็นภัยเงียบที่สำคัญของโรคสมองเสื่อมค่ะ ค่ะ อาการของโรคสมองเสื่อมนะคะ ก็จะมีหลักๆเลยก็คือความผิดปกติในการใช้ภาษานะคะ มีการเลือกใช้คำที่ผิดปกติ มีการหลงลืม ทิศทาง หลงเวลา หลงสถานที่นะคะ มี มีอาการหลงหลงลืมลืม โดยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเราจะวางของผิดที่แปลกๆนะคะ กลุ่มอาการพวกนี้ให้สังเกตตัวเองว่าเป็นอาการเบื้องต้นของภาวะสมองเสื่อมหรือสมองชราค่ะ เราสามารถชะลอภาวะสมองเสื่อมได้ด้วยวิธีการง่ายๆดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือหากิจกรรมใหม่ๆทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ เช่นการเล่นเกมนะคะ การฝึกคำนวณ หรือการเล่นดนตรีก็ช่วยได้นะคะ สองก็คือการทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อาหารกลุ่มที่จะสามารถส่งเสริมหรือว่าบำรุงความจำหรือชะลอภาวะสมองเสื่อมได้ ก็จะเป็นอาหารในกลุ่มวิตามิน B นะคะ วิตามิน B รวมนะคะ บี หก บี สิบสอง วิตามิน C A E นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารในกลุ่มธาตุเหล็กนะคะ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่ผ่านมายังแสดงให้เห็นอีกว่ายังมีผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติหลายๆอย่าง ที่จะช่วยส่งเสริมและก็บำรุงความจำ รวมถึงชะลอความจำเสื่อมได้ เช่นใบแปะก๊วยเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้การเข้าสังคมนะคะ การพบปะผู้คน การพูดคุยแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็น ก็ช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้นะคะ อีกหนึ่งเทคนิคสำคัญก็คือการนอนหลับให้เพียงพอนะคะ มีงานวิจัยรองรับว่าคนที่นอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพและเพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน จะช่วยชะลอภาวะสมองเสื่อม และช่วยบำรุงความจำได้ดีกว่าคนที่นอนไม่เพียงพอค่ะ ค่ะ อาจารย์ก็หวังว่าข้อมูลของวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ได้เข้ามาชมคลิปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงภาวะนี้ทั้งของตัวเองในอนาคต แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าฝากติดตามคณะสหเวชศาสตร์ด้วยค่ะ